โอเคนะผมมาก็อยู่ผม Dark Fox นะหมายก็อยู่ในเกม Crisis Action นะหมายก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวปืน Brutal Dragon M39 นะ ก็มีน้องคนหนึ่งให้ยืมรหัสมาก็ต้องขอขอบคุณเลยละกันนะแล้วผมจะทิ้ง ภาพ channel ให้ละกันนะแล้วก็ลิงก์ด้วยเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ มา รอให้บอสแมงป่องจากกลมันมาให้อีกประมาณ3วิอ่ะ2 1มาแล้ว แล้วก็มาดูกันว่าจะ ชนะหรือเปล่านะผมว่าก็ชนะอยู่แล้วแหละนะแต่ผมไม่ได้เอาไอเทมเสริมมาเลยฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่ไอดีผมไงเลยไม่ได้ซื้อมานะไอเทมเสริม มาแบบนี้เลย ผมก็มาลงคนเดียวนะ ยิงเข้าประมาณ577นะฮะ ก็จัดว่าได้อยู่เลยฮะปืนนี้ แบบแสงนี่แบบยังสวยนะสำหรับปืน Brutal Dragon M39 นะฮะ ในไอดีผมนี่ก็อีกนานนะกว่าจะอัพ เพราะว่าชิ้นส่วนมีไม่พอกับสายฟ้าด้วยฮะ มันใช้อัพประมาณล้านหนึ่งนะฮะสำหรับปืน Brutal Dragon นะ ถ้าเกิดรวมกันนี่ก็ประมาณสัก8 ล้านปะสักประมาณ 8-9 ล้านนะ ถึงจะขึ้น M39 นะ แต่ก็ชิ้นส่วนนี่ต้องมีประมาณ70ชิ้นส่วนนะ มาก็ยิงต่อไปฮะ ผมแบบเลือดลดวูบวาบเลยฮะ ปืนฮาโร่ก็ M39 เหมือนกันนะโคตรสวยปืนนี้ฮาโร่ มา ปันนึงขอ reloading ก่อนแล้วกันมันปล่อยลูกบอลมาฮะไอ้ลูกบอลนี่คือถ้าเกิดเราโดนนะทีเดียวตายนะ ต้องระวังมันปล่อยอีกอะ ยิงไปยิงไปยิงไป มันจะ summon พวกตอนไหนก็ไม่รู้ฮะผมก็ลืมไปละเฮ้ยมันจะพุ่ง มันพุ่งไม่โดนผม นะมายิงไปยิงไปยิงไปอย่าเพื่อนอย่าเข้ามาเพื่อน มีดนี่ก็เอ็มนะอุ้ยตายเลย แม่งกะจะชักมีดมาดูเมื่อกี้นี้แบบตายเลยฮะมามัน summon พวกมาแล้ว ยิงไปยิงไปโอเค level up ฮะโอ้โหแม่งโดน damage รัวๆเลยแป๊บนึงนะ ผมขอใช้สมาธิในการยิงไอ้พวกนี้ก่อนเย้ย reloading ยิงไปยิงไปยิงไป โอเคฮะ level up โอ้ผมโดน damage รัวๆเลย เอาปืนฮาโร่มาแล้วกันยิงไปฮะยิงเข้าประมาณ600นะปืนนี้ M39 โอ้โหโดนเต็มๆตายเลยนะเดี๋ยวผมขอเลือกตัวละครก่อนแล้วกันเอาตัวละครไหนดีนะตัวละครโคตรเยอะเลย ไอตัวผู้หญิงฝั่งสีแดงอะ แป๊บนึงนะ โอเคตัวนี้ดีกว่านะฮะมา เหลืออีกตัวนึงโอ้บัคตัวสูงอีกแล้ว อีก2ตัวเหรอ3ตัวนี่หว่าตรงนู้นอีกตัวหนึ่งฮะ โอเค level up เคลียร์หรือยังน่าจะเคลียร์แล้วฮะตอนนี้ เหลือแต่บอสแล้ว ยิงเข้าประมาณ900กว่าๆนะ มันเปิด barrier ว่ะ reloading ก่อนแล้วกัน มันมัวแต่เปิด barrier ฮะแล้วก็แบบยิงฟรีเลย มันจะ summon มังกรตอนไหนก็ไม่รู้ฮะแต่ว่ามังกรนี่แบบก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะ ยิง damage แรงมากนะสำหรับมังกรแล้วก็โดรนนะ แต่ว่าต้องระวังมังกรเป็นพิเศษนะเพราะว่ามังกรแบบแรง นี่ก็เปิด barrier ยังเลยฮะ ยิงไปยิงไปยิงไป เหลือเวลาอีกประมาณ6นาทีนะ แล้วก็มาดูกันว่าผมจะผ่านหรือเปล่านะ ถ้าเกิดผมตายอีกนี้ผมต้องใช้เหรียญเกิดนะเนี่ยนะฮะ เหรียญเกิดของ ID นี่คือมีประมาณ200กว่าๆนะเท่าที่ผมเห็น นะผมขอใช้แล้วกัน <laughs> เหรียญเกิดนะฮะ ขออนุญาตใช้นะฮะ ยิงไปยิงไปยิงไป มันใกล้หมดแล้วไอ้เลือดสีฟ้าน่ะ โอเคเลือดสีไข่แล้วผมเรียกเป็นสีไข่ก็แล้วกันนะ มันน่าจะโจมตีผมแล้วนะฮะ มันมานี่ละมันเดินมานี่ละ มันเดินดุ่มๆมานี่ละ damage 921นะฮะ ยิงไปยิงเฮ้ยมันปล่อย RPG แต่ไม่โดนนะเกือบไปแล้ว เฮ้ยมันปล่อยอีกอะ อีก5นาทีฮะตอนนี้ เยอะมันพุ่งติดไอ้ตรงกำแพงตรงนั้นนะ มันน่าจะเป็นบั๊กนะ พุ่งอีกแล้วไม่โดน หลบได้นะ ยิงไปยิงไปยิงไป เยอะพุ่งอีกแล้วโอ้โหนี่โดนเต็มๆเลยแต่ก็ยังไม่ตายฮะแล้วเหลือครึ่งหนึ่ง ยิงไปยิงไปยิงไป มันจะ summon หรือยังเนี่ยผมว่ามันใกล้จะ summon แล้วมั้งเนี่ย มันใกล้จะ summon มังกรแล้วแหละนะฮะต้องระวังดีๆ แล้วมัน warp ติดอะไรวะเนี่ย โอเคฮะหลบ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 เอ้ยอ้าวมันผมก็นึกว่าจะพุ่งแต่แท้มันไม่พุ่งนะอุตส่าห์แบบเกียมหลบอย่างดีเลยเฮ้ยมันเปิด barrier มัน summon แล้วนะอุ้ยบัดดีแมลงสีทอง ยิงโดรนก่อนแล้วกันนะผมแนะนำว่าต้องยิงโดรนก่อนเพื่อเอา damage แล้วค่อยยิงมังกรที่หลังนะอันนี้ขอแนะนำเลย โดรนโดรนโดรนยิงไป damage มังกรโคตรแรง ใช้เหรียญเกิดเลยดีกว่านะ ยิงไป เฮ้ยแมลงสีทองรีบยิงฮะมันได้ damage เยอะ โดรนจะมีอีกนะฮะ โอเค level up โอ้ยมีกี่ตัววะเนี่ยโดรนโอ้หลายตัว อันนึงมังกรนี่ก็ยิงจังเลยนะ โอ้โหโดนเต็มๆมา เย้ยโอ้โหมากระจุกอะไรตรงนี้เนี่ย แมลงสีทองตาย แม่งมังกรก็ยิงจังเลยฮะ เดี๋ยวยิงมันก่อนแล้วกันโอเคแล้วก็โดรนตรงนี้1ตัว พังฮะเรียบร้อย มังกรยังมีอีก1ตัวโอ้โห damage เข้า7เองเหรอถ้าเกิดเราอยู่แบบไกลๆอย่างเงี้ยปืนมันจะยิงแบบ damage เข้านิดเดียวนะ มันพ่นอีกแล้วเกือบโดน โอเคตายพอดีฮะ หมดแล้วหรือยังน่าจะหมดแล้ว นะฮะ อีก4 นาทีเองนะฮะ ก็คลิปนี้คือยาวๆไปนะผมจะเล่น2ตาแล้วกันนะสำหรับลง PVE Death Arena ระดับปานกลางนะฮะ ยิงไปยิงไปประมาณ 1,300 แล้ว damage ตอนนี้แล้วนะฮะ ปืนฮาโร่นี่ก็ยิงเข้าประมาณ 1,200 แล้วกับ900กว่าๆนะฮะมาผมขอจุ๊กก่อนแล้วกัน ยิงไปยิงไปเฮ้ยมันปล่อย RPG แต่ไม่โดนนะเอาระเบิดไปกินเลยเพื่อน ปาไม่โดนเลยระเบิดผมไปละถอยก่อนมันเบ่งพลังฮะตอนนี้ถ้าเกิดมันเบ่งพลังนี่เราต้องอยู่ไกลๆนะเพราะว่า damage มันวงกว้างนะ มันเกือบโดนเมื่อกี้นี้แต่ถอยมันก่อนถอยมาห่างๆก่อนแล้วกันนะฮะ มันจะพุ่งเย้ย ยิงไปยิงไปยิงไป อีกแค่นิดเดียวฮะ เดี๋ยวมันก็จะ summon ไอ้หนอนมาอีกแล้วโคตรเกลียดเลยหนอนเนี่ย มาหรือยังหนอนอุ้ยมาแล้วมาแล้วนี่หว่า เดี๋ยวยิงบอสให้มันเลื่อนรถนิดนึงก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวขอยิงหนอน ตายเลย หลบไม่ทันเมื่อกี้นี้นะฮะแม่งหนอนนี่ก็เต็มเลยตรงนี้ หนอนวิ่งโคตรไวอ่ะโคตรเกลียดเลยฮะหนอนเดี๋ยวยิงหนอนก่อนแล้วกัน ยิงเพื่อเอา damage นะโอ้โหมากันเยอะมากบอสนี่ก็เบ่งพลังอีกฮะต้องหลบด้วยต้องหลบบอสกับหลบหนอนด้วย เย้ยวิ่งโคตรไวอ่ะแป๊บนึงนะ reloading ก่อนแล้วกัน ใจเย็นเพื่อน ยิงไปยิงไปแม่งวงใหม่แกวงแดงกับโดน ต้องเคลียร์หนอนฮะ แม่งบอสแม่งเบ่งพลังอีกแล้ว ยิงไปยิงไปยิงไป แม่งโคตรไวอ่ะวิ่ง โอ้แม่งยังไม่หมดอีกแม่งยังมาเพิ่มอีกฮะไอตัวแมลงตัวใหญ่นะ ยิงไปโอเคเคลียร์ตรงนี้ เหลืออีกหนึ่งตัว ตายฮะ โอเคหมดละเหลือแต่บอสละ ยิงเข้าประมาณ 1,300นะตอนนี้ยิงไปยิงไปโอ้โหเลือดลดแบบบูบวาบเลยฮะเอ้ยมันปล่อย RPG แก้ว อีก2 นาทีฮะตอนนี้ เราต้องทำเวลาให้ทันนะฮะเดี๋ยวแพ้นะฮะ เย้ยปล่อยแกอุ้ยโดนเต็มๆเลย โอเคใช้เหรียญเกิดแล้วกันนะฮะโอ้ยมันเกิดสักใกล้มาเลย อีกแค่นิดเดียว ผมยืนแรกเลยแล้วกัน โอเคตายนะได้คิวบอสนะฮะแม่งนอนเลย <laughs> เรียบร้อยนะฮะ ก็ victory หรือยังโอเค victory แล้วฮะ มาก็ รอก่อนแล้วกันนะผมจะไม่ตัดนะตรงนี้นะรอฉากโหลดสักครู่หนึ่งเลยแล้วกัน จัดว่าเล่นสนุกดีนะสำหรับปืน Brutal นะก็ต้องขอขอบคุณน้องที่ส่งรหัสให้มาเล่นยืมปืนรีวิวเล่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะแบบทิ้งลิงก์กับขึ้นปกภาพนี้ให้ channel นะให้เขาก็มี channel ด้วยนะน้องคนนี้นะฮะก็อย่าลืมไปกดติดตามกันนะ ช่วยสนับสนุนน้องเขาหน่อยนะคนไทยด้วยกันนะฮะมาผมก็ได้ SS นะฮะ ผมก็เล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่า <laughs> มัน lag นะก็เลยแบบ restart เครื่องใหม่ก็มาอัดใหม่นะ ได้เป็นนี่แล้วก็ได้เป็นธนูแล้วก็ได้เป็นเหรียญเกิดมาอีก3เหรียญนะฮะ มาผมจะเล่นต่ออีกสักตาหนึ่งดีกว่านะ ได้ SS นะฮะมากดปิดไปปิดไป ปิดไปฮะ ไปกันเลยหมวดท้าทายแล้วก็ arena แห่งความตายนะชื่อในภาษาไทยแล้วก็กดไปเลยคนเดียวนะฮะ มันไม่ค่อยมีใครเล่นเลยฮะ รอฉากโหลดสักครู่หนึ่งเลยละกันเน็ตมันช้านะ มีคนมาคอมเมนต์คลิปผมด้วยคลิปล่าสุดที่ผมลงไปนะ มาเริ่มกันได้นะฮะ รอให้ cutscene มันจบก่อนแล้วกัน มาเปลี่ยนตัวละครตัวสีแดงผมชอบตัวสีแดงไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยผมชอบมากเลยตัวเนี้ยนะฮะ มันสวยดีนะผมชอบตรงนี้แหละ บอสมันจะเกิดตรงไหนเนี่ย รออีกประมาณ5วินะฮะ ตรงนี้2 1มาแล้วนะฮะ บัดดีเจอกันอีกแล้วนะ <laughs> เจอกันอีกแล้วนะ มาฮะเปิดก่อนได้เปรียบ ยิงไปยิงไปยิงไปมันจะปล่อยลูกบอลต้องหลบให้ดีๆนะสำหรับลูกบอล เพราะว่าโดนทีเดียวตายนะสำหรับลูกบอลนะมาหลบก่อนแล้วกันไอ้ RPG นี่ก็โดนทีเดียวตายเหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้คือจะลงวันไหนดีเพราะว่าคลิปที่ผ่านมาคือผมดองคลิปไว้เยอะนะผมแบบเป็นคนชอบอัดคลิปแล้วก็ดองไว้เยอะๆนะฮะ อาจจะรัดคิวลงให้ก็ได้นะสำหรับคลิปนี้ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดมันตัดต่อเร็วก็ลงเร็วนะฮะ มายิงไปประมาณ577นะฮะตอนนี้ ยิงไปยิงไปยิงไปอีก9นาทีฮะ เย้ยวงสีแดง แม่งเกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้สังเกตนะฮะ มันจะพุ่ง พุ่งไม่โดนนะ <laughs> ยิงต่อไป โอเคถอยก่อนถอยก่อน มันจะปล่อยลูกบอล หลบได้ฮะ มันจะพุ่งแล้วตอนนี้ เย้ยโอ้โหเกือบโดนไอ้แล้วมันไปอยู่ไหนตรงนั้นน่ะ <laughs> แม่งบั๊กนะฮะ แม่งบอสแม่งบั๊กแล้วมันลอยได้เลยเมื่อกี้นี้ หลบได้อีกแล้ว รอให้มัน summon ลูกน้องมันก่อนแล้วกันเราจะได้เอา damage นะ ตอนนี้คือ damage เรายังน้อยอยู่ฮะ ผมก็ไม่ได้ใส่ item เสริมมาหรอกนะ เราก็ยิงต่อไปนะฮะ ผมก็กะว่าจะเอาปืน Nether M36 นะ ID นี้มาเล่นอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าจะอัดตอนไหนนะ ยิงไปยิงไปยิงไปเพราะว่าคลิปที่ผมดองไว้นี่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ แม่งมันกระสุนหมด ยิงไปยิงไป โอเคฮะเดี๋ยวถอยกันแล้วกัน เย้ยแม่ง damage โดน damage รัวๆเลย ยิงเข้ามัน600ตอนนี้ฮะ level up แล้ว ไอ้ตัวนี้ก็ยิงจังเลยฮะยิงเลเซอร์จังเลย โอเคเลย level up แม่งบอสก็ตามหลังมาตอนนี้ เฮือตายเลยโอ้โหพุ่งมาพอดีอะบอสมา เดี๋ยวเก็บไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกัน ยังเหลืออีกหนึ่งตัวเหรออีก2ตัวนี่หว่านะฮะ เดี๋ยวยิงมันก่อนแล้วกัน โอเคตายไปหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว โอเคฮะ level up เจ๋งไปเลย เหลือแต่บอสแล้วตอนนี้นะยิงไปมันเปิด barrier อีกแล้ว ยิงเข้าประมาณ942นะ อีก7นาทีนะตอนนี้ ยิงได้ปืน Halo Knight นะฮะเข้ามา720ยิงไปยิงไป เราก็ยิงต่อไปนะฮะ มันเปิด barrier แบบรัวๆเลยอะสำหรับเลือดสีฟ้าๆนะฮะ ชึบมา เราก็ยิงฟรีนะเพราะว่ามันไม่โจมตีหรอกฮะมันเปิดแต่ barrier อย่างเดียวเลยนะฮะ ยิงแบบสายๆเลย <laughs> ยิงแบบสายหน้าฮะ มา reloading ฮะ เราต้องยิงแบบให้เลือดมันสีฟ้าไม่ให้หมดนะเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่หมดคือมันจะเปิดแต่ barrier อย่างเดียว มันไม่ค่อยโจมตีเลยฮะเนี่ย เท่าที่สังเกตมาคือเลือดสีฟ้ามันจะไม่โจมตีเลยมันจะเปิดแต่ barrier นะแต่ว่าถ้าเกิดเลือดสีฟ้าหายไปนี่มันจะโจมตีเลยนะฮะ ปาระเบิดเช็คก่อนแล้วกันนะ โดนประมาณกี่ร้อยเนี่ย ประมาณ200ว่าเมื่อตะกี้นี้ ผมก็ไม่ทันได้สังเกตนะฮะ น่าจะ200อะไรมั้งสำหรับระเบิด ยิงไปฮะ อีก6นาที30วิ มันใกล้จะ หมดแล้วเนี่ยเลือดสีฟ้าเนี่ย อีกแค่นิดเดียวฮะ โอเคเลือดสีไข่แล้ว <laughs> มันน่าจะโจมตีแล้วตอนนี้นะฮะ โจมตีหรือยังจะพุ่งหรือเปล่ารอเนี่ย มันโจมตีแล้วตอนนี้ แต่ต้องรอให้มันพุ่งกับปล่อย RPG นะ มันยังไม่ปล่อยเลย ต้องดูพื้นให้ดีๆนะ นี่ไงปล่อยละ ยิงไปยิงไปยิงไป มันจะ summon พวกตอนที่แบบเรายิงให้เลือดสีไข่นี่มันหมดนะ เราต้องแบบจุกไปเรื่อยๆนะฮะ ห้ามเข้าใกล้มันเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเกิดเข้าใกล้นี่คือโดน damage เลยฮะ อีก5นาที ยิงไปยิงไปยิงไป ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะ ก็แบบจะพูดเป็นบางครั้งแล้วกันนะจะตั้งใจยิงบอสเนี่ยตอนนี้ แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันจะ summon ตอนไหนนะ summon มังกรกับโดรนนะ เฮ้ยมัน summon ละ นั่นไง มากันเต็มเลยแป๊บนึงนะเยอะไอ้บัคตัวสูง ยิงไปฮะ เดี๋ยวก่อนยิงด้านหน้าก่อนแล้วกัน ยิงโดรนก่อนฮะ มังกรนี่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปเก็บโดรนก่อนแล้วกัน โอเค Level up ฮะตอนนี้ อีกกี่ตัวเนี่ยโดนเนี่ย โหอีกเยอะเลยโดนอ่ะ ตาย เย้ยหวัดดี แมลงสีทอง ตรงนี้มีมังกรนะแล้วโดนอ่ะโดนอยู่นี่ยิงไปโอเค level up อีกแล้ว เก็บแมลงสีทองนะเก็บไป ถ้าเกิดเราเก็บแมลงสีทองได้นี่คือมันจะ damage เราจะแรงมากเลยฮะ เพราะว่าแมลงสีทองนี่น่าจะเป็นตัว damage นะตัวให้ damage ยิงด้วยปืนฮาโลแล้วกันเนี่ยมังกรเนี่ยลงมาเลยฮะ อีกตัวหนึ่ง นี่ก็พ่นจังเลย หลบได้มา โอ้โหโดนแล้วฮะ แต่ไม่ตายโอ้โหแม่งบอสมันพุ่งมาตายเลย มา มันเกิดตรงนี้เลย เปิด barrier อีกแล้ว เปิดจังเลยเนี่ย barrier แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ barrier ยิงเข้าอยู่แต่มันเบ่งพลังว่ะโอ้ หลบได้ฮะ เย้ยพุ่งมาโดนเต็มๆเลย มันกดหลบไม่ทัน มันจะพุ่งหรือเปล่ามันเบ่งพลังนี่หว่า ยิงไปฮะมันใกล้จะหมดแล้วไอ้เรือสีส้มอ่ะ อีก3 นาทีตอนนี้ เบ่งพลังรัวๆเลยฮะ ผมว่ามันน่าจะ summon ไอ้หนอนนั่นแหละนะฮะเนี่ยไงมันเปิดโล่แบบนี้เปิด barrier แบบนี้นะ น่าจะ summon ละเอายังนี่หว่า ยิงไปฮะ เฮ้ยมัน summon แล้วนี่หว่าเย้ยอุ้ยวงสีแดงโอ้โหมันกันเต็มเลย หนึ่งใจเย็นเย้ยวงสีแดงอีกแล้ว มันปล่อยรัวๆเลยอะสำหรับเว็บนี้นะฮะ เดี๋ยวเคลียร์ไอ้พวกหนอนกันแล้วกัน เย้ยมันปล่อยอีกอะ อุ้ยโคตรไว แป๊บนึงนะ หนอนนี่เป็นตัวตอดเลือดของทีมเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยิงหนอนกัน เย้ยวงแดงนะ ยิงไปยิงไปยิงไป เข้าประมาณ 1,300 มา damage ผมตอนนี้อุ้ยวงแดงอีกแล้ว กับโดน เดี๋ยวต้องเคลียร์หนอนให้หมดฮะกับแมลง อีก2 นาทีก็ไหวอยู่นะก็ได้อยู่นะเวลาเหลือเฟืออยู่ เหลืออีกกี่ตัวเนี่ย1 ตัวเหรอ โอเคน่าจะหมดละ เหลือแต่บอสละมา fight กันหน่อยฮะ damage 1,339นะฮะ อีก2 นาที เวลาทันอยู่ฮะ มันใกล้ตายละ แม่งปล่อย RPG รัวๆเลยเวลาใกล้ตายเนี่ยแล้วก็เบ่งพลังหรือเปล่าอ๋อมันปล่อยนี้ปล่อยคลื่นพลังนะอีกแค่นิดเดียว โอเคตายนะได้ kill บอสสำเร็จนะ นอนกองกับพื้นนะ <laughs> ก็ victory หรือยังโอเค victory แล้วฮะแล้วใครมาอยู่บนนั้นวะน่ะ ถ้างั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับน้องที่ให้ยืมรหัสมารีวิวนะเดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ้ภาพช่อง channel แล้วก็ทิ้งลิงก์ให้แล้วกันนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้ากันก็บ๊ายบาย